สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัท TEIN Sales ประเทศไทย กับรถ TOYOTA Sienta ที่จะมาใส่โช้ค TEIN EnduraPro Plus แบบครบเซตเป็นคันแรกในประเทศไทย ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยเคยใช้ผลิตภัณฑ์ของไซอินครับ มันให้ performance ที่ที่ดีกว่าของที่ติดรถมานะครับ
อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่า TOYOTA Sienta คันนี้เนี่ยจะจับคู่กับโช้คโมเดลรุ่นยอดฮิตของ TEIN อย่าง EnduraPro Plus โช้คที่สามารถปรับความหนืดได้ตามความชอบ อย่างเคสนี้นะคะเจ้าของรถปรับความหนืดของโช้คไว้ที่หน้า แปด แล้วก็หลัง แปด โดยที่จะจับคู่ไปกับสปริงเดิมของรถนั่นเอง หลังออกไปทดลองขับแล้วนะคะ เจ้าของรถเนี่ยค่อนข้างพึงพอใจกับ feeling ใหม่ที่ได้รับมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปฟังรีวิวจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
โหต่างกันมากครับ ของเดิมจะค่อนข้างกระด้างนะครับ แล้วก็เวลาขับจะไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ที่เปลี่ยนมาก็คือมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความแน่นความเกาะโค้งเนี่ยหายห่วงครับ
สำหรับชาว Sienta ท่านใดที่อยากสัมผัสกับ feeling ใหม่ที่ดีกว่าเดิม สามารถติดต่อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านได้แล้วนะคะ รับรองว่า TEIN ไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอนค่ะ